ดังมากคือมันมีคนอาศัยกระแสบอกว่า มีคนวงในแฉว่าถ้าผู้หญิงคนไหนได้พูดเยอะก็จะจ่ายเยอะผิดปกติ แล้วก็เป็นการเตรียมกันทั้งน้าแมนและสาวสามสาว เพื่อให้วินทั้งคู่ตลกดี อ่ะโอเคค่ะ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเปิดนะ
แล้วแต่เธอจะเข้า
อ๋อ รู้แล้วใช้ไมค์นี่ดีกว่าเออใช้ไมค์
เสียงจะก้องเหรอ
หนึ่งสองสามผมมันเปิด
กล้องแบบ
PA ออกมาก็ได้นี่
เปิด PA ได้ไหมเปิด
ป๊อปปิดไหมลองดูให้หน่อย
PA wireless นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ไม่เดี๋ยวเสียงมันสะท้อน
อ่ะโอเค เปิด PA นะอย่าง
มา
ไม่แต่เอาจริงนะถ้าสมมติเธอเอากล้องอยู่ใกล้พวกฉันนะเสียงเราเข้ากล้องแล้ว
เออ
แต่เดี๋ยวนะตัว
เพราะมันไวมาก
ใช่แล้ว
ได้มา
อีกพักหนึ่งค่อยกว้างก็ได้ค่อยแคนเอา
ได้
ซึ่งตอนนี้ศักดิ์กำลังเอามือบังไมโครโฟน
เอามือบังไมค์ตัวเองใช่อย่าเอามือบัง
ไม่ติดพี่
อยู่ข้างล่าง
โอเคนี่เขาไลฟ์เขาจะแม่ไลฟ์เป็นประจำ
ไมค์มันอยู่ ใช่
โอเค
เอาเลยครับคนมาแล้วครับพันกว่าละ
อ้าวเหรอมาแล้วเหรอ พวกเธอ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอ Take Me Out Thailand เรากำลังทำการบันทึกเทปซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องออกอากาศทุกวันเสาร์บ่าย 2แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยระหว่างการบันทึกเทปเนี่ยเราคงจะต้องมีการเรียกว่าเป็นการแถลงข่าวนะ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะสาวๆ และที่สำคัญก็คือว่าผู้ต้องหาในคดีอยู่กับผมครบเลยฮะว่าจะเป็นน้องเฟสนกจิ๊บตะกแตนนะตอนนี้ล่าสุดนะฮะทั้งสามสาวตอนนี้ซื้อเสื้อโปโลมาประมาณคนละ100
เป็น เออ
กว่าตัว
แล้วก็ชอบผู้ชายผมสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
และที่สำคัญผมบอกเลยนะผมไม่เคยภูมิใจในการมีชื่อน้ามาก่อน
<laughs>
น้าแมนของเราตอนนี้ดังไปแล้ว
เหรอ
3 วันเนี่ยใน YouTube ยอดเลยนะ5 ล้านกว่าวิวแล้วคุณ
นี่จะบอกเลยนะเบื้องหลังนะพออัดรายการเสร็จรู้ไหมเธออีน้าแมนเข้าไปห้องแต่งตัวแล้วนอยแดกมากเลยคือแบบนี่เธออย่าเอานิ้วบังไมค์สิ
ใช่
ไม่เป็นไรครับ
คือแบบว่ามันนอยมากแล้วเพราะว่ามันโดนปิดไฟเยอะใช่ไหมมันเหลือเท่าไหร่นะ3
ใช่
คนเหรอ
เปิดปิดครั้งแรก27 คน
27 คนอีน้าแมนเข้าไปนะในห้องนะหน้าเหลือ2 นิ้วแล้วก็จะเป็นประมาณว่าออกอากาศไปกูตายแน่กูตายแน่กูแบบว่ากูจะหายแน่ชีวิตกูจะเหลืออะไรไหมปรากฏเป็นไงคะออกอากาศไปอีคนตายอีพวกหนีค่ะ จะตายอยู่แล้วค่ะ
แล้วผมจะบอกเลยนะวันนี้ถ่ายรายการกันนะ
โห
ไม่ว่าจะฟิตหรือนกจิ๊บหรือตั๊กแตนนะโอ้ปิดฟอร์มการเล่นเลยเออาเปิดไฟตลอดเปิดไฟตลอด
และนี่สำคัญนะ นี่สำคัญนะผู้ชายดีหมดนะตอนเนี้ย ขาสั้นยังหาวิธีชมได้เลยอะคิดดู
คืออย่าว่าแต่เสื้อโปโลเลยใส่ถุงดำใส่ถุงขยะมาก็ชมตอนนี้ โอ้โห
ดี
เสีย self ไปหมดน่ะชีวิตเป็นยังไงบ้างล่ะคุณ
ชีวิตตอนนี้เป็นชีวิตกลับ
เอางี้ใช้คำว่าย่อยยับง่าย
ใกล้ใกล้สูงเข้ามาสูงเข้ามา เดินเข้ามาเดินเข้ามา
ก็เหมือนย้อนกลับไปสัก5 ปีค่ะไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เล่นเน็ตไม่ได้
อ๋อไม่เข้าเน็ตไม่เข้าโซเชียลเลย
ค่ะไม่รู้
ปิดตัวอย่างสงบเป็นไป
แต่ยังอยู่ค่ะยังอยู่ดียังไม่ตาย
อ่ะ
มีหลายคนลงไป
แต่อย่างน้อยๆนะยังไงก็ตามแต่ทุกคนที่ชมนะฮะ ผมบอกเลยว่าสาวๆในซีซั่น10เนี่ยสิ่งที่ผมชื่นชมก็คือว่าพวกเธอรับผิดชอบต่อความรู้สึกคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นน่ะ
เอาจริงๆจริงๆเอาพูดถึงน้าแมนมันก็ดูเก๊กๆจริงๆเอาเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็มาด่ากูแทนนะไม่ต้องนะไม่เอานะเออ
ฮะ อ้าวนี่ ในฐานะผู้ชายด้วยกันนะ อีน้าแมนก็เป็นคนแต่งตัวแย่จริง
เอาจริงๆ
อันนี้ผมพูดเลยนะอาจจะด่าผมก็ได้เลยผมยังพูดเลยน้าแมนมึงแต่งตัวเหี้ยจริง
จริงก็ในห้องแต่งตัวเรายังบอกเลยว่าเรารู้ใช่ไหมมันมีฐานะบอกนี่นะจ้างสไตลิสต์นะแล้วแต่งตัวให้มันดีๆ
คือโอเคคนเราอาจจะดูกันที่ภายในแต่ถ้าเกิดเยินมาก็ไม่ไหวและอันนี้ผมพูดเลยนะอีน้าแมนก็มั่นหน้าจริง
เอาก็มันเป็นผู้กำกับถูกไหม
มันเป็นผู้กำกับก็มันก็มั่นหน้ามันก็พลาวไงมันก็อยู่วงการรถสปอร์ตมันก็มั่นหน้าจริง
มัน ใช่ ก็มันดูรวยมันมีเครื่องบินเครื่องบินใช่ไหม
ผมบอกเลยนะผมไม่ได้แก้ตัวให้อีสามคนนี้นะ แต่อีน้าแมน มันหน้าจริงแล้วแต่งตัวแย่จริง
เดี๋ยวก็เป็นประเด็นต่อหรอกเดี๋ยวก็เป็นประเด็นต่อเนื่องหรอก
ถ้าสมมติเวลาจะด่าไม่ต้องด่าสาวคนนี้เข้าไปใน IG @nanek555 ด่ามัน
จริง
นี่ 7,000
เลยด่า
จริง
คนละ
มัน
หลังจากนั้นนะอีน้าแมนมันก็สำนึกตัวนะผมจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้
ใช่ใช่นางรู้นะแต่ก็จริงๆนะถือว่าเป็นข้อดีที่ได้บอกนางนะเพราะนางไม่มีใครกล้าบอกนึกออกปะ
และล่าสุดนะจากประเด็นอีน้าแมนนะมีอีกเรื่องนึงมีคนก็อาศัยกระแสนี้เข้ามาบอกว่าเนี่ยข่าววงในจากทีมงานว่ามีการจัดฉากกันเตรียมกันจะได้วินวินกันทุกฝ่ายก็ว่ากันไป
อะไร จะ ฉากอะคะ
จัดฉากแบบว่าสาวโสดกับหนุ่มโสดกับรายการแบบว่าโชว์ด่ากันแรงๆคอมเมนต์กันแรงๆจะได้มีกระแสงั้นงี้ก็ว่ากันไป
อ๋อ พูดเลยนะอีพวกนี้เอาคำด่ามาจากบ้านขุดกันมาเลย
มาเอง
บางทีนางเขียนมาจากแขนเลยเขียนมานี่เลยประโยคอะไรต่างๆนางมีทำกันบ้านมาอย่างนี้
คือจะต้องบอกแบบนี้ว่ารายการเราเนี่ยทุกคนที่มาเนี่ยก็อยากสละโสดจริงนะก็อยากมีแฟน มันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะถามว่าจะไปเลือกกันช่วยๆก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกไหมชอบไม่ชอบอย่างไรก็พูดกันตรงๆก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะ
นี่พวกเธอได้ค่าตัวเท่ากันไหมเนี่ยฮะฉันอยากรู้ได้ค่ารถเท่ากันไหม
มีใครพูดมากกว่าแล้วได้ตังค์เยอะกว่าป่ะ
เท่ากัน
ไม่มี
โอเคถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโอ้โหพูดกันน้ำไหลไปด่า
พูดจริงนะถ้าอย่างนั้นนะตูสองคนนะควรจะได้เงินมากที่สุดเข้าใจป่ะ
มีคนไปตัดต่อภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองด้วย
และที่สำคัญในล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมีไอ้พวกมีมมาการ์ตูน3ช่องน่ะ เอาผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องน่ะ
รายการเกี่ยวกับรายการเราเหรอ
เกี่ยวกับรายการเราเอาท่านโพเดียมอ่ะแบบว่าเปิดไฟปิดไฟท่านโพเดียมอ่ะอันนี้
ปิดไฟผู้ใหญ่
อุ้ยกล้าเหรอ
เดี๋ยวจะซวยกันหมดนะไม่เอานะเดี๋ยวจะซวยกันหมด
ไปกล้าเล่นกับท่านเหรอ
ใช่อันนี้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะฮะ
แล้วตอนแกโพสเนี่ยแกตอนโพสคิดว่ายอดวิวจะเยอะขนาดนั้นไหม
ฉันไม่ได้ไปทำอีกบ้า
<laughs> ยังไงก็ตามแต่
เรื่องงานเข้าทำไมเนี่ย
เราสองคนนะฮะในฐานะตัวแทนสาวโสดแล้วก็ทีมงานเนี่ยขอบคุณมากครับที่ติดตามรายการเรา ที่สนุกเพลิดเพลินแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเรานะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่เราแคร์ที่สุดก็คือบรรดาคุณผู้ชมคนดูนี่แหละ และที่สำคัญพวกเธอเองก็จริงใจและก็รับผิดชอบต่อความรู้สึกนะ
เราคิดว่าเวลาคุณดูอยู่บ้านอ่ะคุณก็มีคอมเมนต์อะไรไม่ต่างกับพวกเราเนี่ยแหละจริงๆเพียงแต่ว่าคำพูดของคุณมันอาจจะไม่ได้ออกอากาศเท่านั้นเองคุณอาจจะตกเข่าฉาดอยู่กับแม่อยู่กับพ่ออยู่กับพี่น้องอยู่กับเพื่อนคุณนั่นเองแต่ถ้าเมื่อดูแล้วคุณสนุกสนานบันเทิงคุณมีความคิดที่เห็นแตกต่างกันก็นี่แหละค่ะคือรายการทีวีนะคะทำให้คุณนั้นได้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานอยู่ที่บ้านค่ะ
ฮะ และที่สำคัญนะฮะนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณรอคอยเหรอฮะก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องจริงๆคิดยังไงก็พูดกันอย่างนั้นจริงๆชอบจริงไม่ชอบจริงนี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณรอคอยกันอยู่แล้วครับ
และที่สำคัญวันนี้เรามีคู่จริงที่ได้กันจริงๆได้ไหมมันได้
นี่เดี๋ยว
เขาได้กันยังไม่ได้ได้กัน
ฮะ นี่
ยังไม่ได้ได้กันนะคะ
ยัง
อะไร
แต่แค่เกือบจะได้กัน
เกือบจะได้กัน
อุ้ยจริงไหมล่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะอีแรกเดี๋ยวก็เป็นประเด็นหรอก
บอกแล้ว
หมายถึงว่าได้เป็นแฟนกัน
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าได้กันแล้วอ่ะใช่
ฮะ
นี่ทีมน้าแมนเข้ามาเต็มเลย
ทีมน้าแมน
โอเค เข้ามาด่า
เขามาด่าพวกเราอีกโอ้ยตายแล้วตาย
ทีแรกเข้ามาด่า
โอเค
แล้ว
บอกเลยว่าอีน้าแมนมั่นหน้าจริง ฝากบอกทีมน้าแมนว่ามันมั่นหน้าจริงมันแต่งตัวเหยจริงด้วย บอกเลย
โอเค
แล้ว
ติดตามดูนะ
ฉันกับน้าแมนเนี่ยก็คุยกันทุกวันด้วยแล้ววันที่9กรกฎาคมนะ อีน้าแมนจะไปเปิดใจที่ Tonight the Night
เอานี่ไปด้วยเปล่า
โหนกระแสมากเลยรายการ
บอกเลยกล้าเจอเปล่ากล้าเจอเปล่าเจอกันนะเคลียร์กันน้าแมนเปล่า Tonight the Night คืนสำคัญนะฮะ 5 ทุ่มครึ่ง 9 กรกฎาคมวันเสาร์นะอีน้าแมนเปิดใจแต่อี3คนที่ไปหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะฮะติดตามกันเลย
พวกเธอต้องดูนะเวลายามไทม์อ่ะเข้าใจเปล่าเพราะเวลาช่วงนั้นมียามเท่านั้นที่ดู5 ทุ่มกว่า
โอเค มาพวกเราแยกย้ายกันไปถ่ายรายการกันต่อเย้
แต่ถ่ายภาพนิ่งเอาไหมโอเคเรียบร้อยครับ
โอเค
ภาพนิ่ง
ป่านนี้เขาด่าไอ้หนวดกันกระดาษ
เย้
อีน้าแมน
โอเคครับ